พร้อมนะ 5 4 3 2
ครับคุณอุตสาครับพวกเรา4คนนะฮะสถานีประชาชนนะฮะเราลงพื้นที่มาที่จังหวัดนราธิวาสครับและด้านหลังเนี่ยนะเป็นแม่น้ำสายสำคัญนะครับของจังหวัดนราธิวาสนั่นก็คือแม่น้ำบางนารานั่นเองนะครับ
ลงพื้นที่ครั้งนี้ใช้คำว่าไทย PBS เปิดเมืองนราธิวาสฟื้นฟูตลาดมูโนะค่ะ เราจะสแกนทุกๆพื้นที่ที่ไหนมีปัญหาเราจะลงพื้นที่ไปที่นั่น เราให้ความสำคัญกับตลาดมูโนะหลังจากเหตุการณ์พลุระเบิดมา 2 เดือนแล้วนะคะ เข้าสู่เรื่องของการฟื้นฟูแล้ว อย่างวันนี้ค่ะ น้องแป้งและพี่เดียวนะคะ จะลงไปติดตามภารกิจของท่านอัยการจังหวัดนราธิวาสค่ะ ท่านจะลงไปดูค่ะ เรื่องของการเยียวยาและเรื่องของคดีความด้วยค่ะ
รวมไปถึงการติดตามดูนะคะว่าชีวิตของคนที่ต้องสูญเสีย หลังจากนี้เขาได้รับการเยียวยายังไงบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาค่ะ ก็มีหลายหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะคะ ลงมาพื้นที่ในการช่วยเหลือ แต่ก็ต้องบอกค่ะว่าจิตใจยังต้องช่วยดูแลกันต่อนะคะ
เกิดเหตุการณ์เกิดความสูญเสียขึ้นมาแล้วก็ต้องมีมิติแห่งการฟื้นฟูนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะลงพื้นที่ร่วมกับท่านผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานครับ จะไปดูครับว่าเราจะมีตำแหน่งงานมีอาชีพ มีอะไรที่จะไปพลิกฟื้นรายได้พลิกฟื้นอาชีพเขาให้กลับมาดีขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับผม
รูปแบบการนำเสนอนะครับเราจะลงพื้นที่แบบดาวกระจายครับทุกคนมีหน้าที่นะในการที่จะต้องหาโทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องส่วนตัวของตัวเองนะฮะหรือว่าเป็นกล้อง DSLR ขนาดเล็กเนี่ยหรือจะเป็น Action Cam นะลงพื้นที่กระจายไปตามจุดต่างๆครับเพื่อที่จะไปสะท้อนทั้งวิถีชีวิต แล้วก็ไปเกาะติดนะว่าหน่วยงานต่างๆนั้นฮะเข้าไปดูแลช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบปัญหาที่ตลาดมูโนะอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมเองรวมถึงน้องอ้อมนะคะ สามารถเกาะติดภารกิจของพวกเราได้นะคะ ทีมใหญ่ลงพื้นที่ 6-12 ตุลาคมนี้ค่ะ เข้มข้นอย่างแน่นอน ติดตามได้ในช่องทาง on air ไทย PBS หมายเลข 3 นะคะ ส่วนช่องทางออนไลน์ที่
โอ้ออนไลน์นี้อยากให้เกาะติดกันเลยนะฮะ Facebook นะครับเว็บไซต์นะฮะแม้แต่ว่าช่องทาง TikTok นะครับเดี๋ยวเราจะคอยทำคลิปสั้นๆฮะทั้ง
ค่ะ
4 คนเนี่ย
ครับ
คอยส่งไปอย่างต่อเนื่องรบกวนกดติดตามหน่อยไทย PBS News หรือว่าเข้าไปนะฮะที่ช่องทางเพจ Facebook ฮะของรายการสถานีประชาชนก็ได้เหมือนกันนะครับ
แล้วพบกันนะคะ
แล้วพบกันครับ